ครับสวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ พี่ป้าอาทุกท่านนะครับ ผมช่างเสสกลนครนะครับ หรือ Facebook นะครับ Facebook อิสระภาพนะครับ วันนี้นะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีเซาะร่องไส่รางนะครับ เซาะร่องไส่รางพันท้ายยกยิง นะครับ ตัวนี้ รางยาว135วิธีเซาะร่องนะครับง่ายๆนะครับเป็น รางเราใส่มาเรียบร้อยแล้วนะขนาดนะครับขนาด เราก็วัดนะครับ ผมจะทำแบบเป็นฝังรางนะครับ ประกบแบบนี้นะครับประกบแบบนี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็ขีดนะครับขีดด้านข้างให้มันเป็นร่องนะครับ เราก็จะได้รู้ขนาดนะครับ เราขีดแบบนี้นะครับ จะเห็นรอยอยู่ ที่ผมขีดเป็นรอยดินสอนะครับ รอยดิน เราเคาะ
เจ้ามีอาการมาก่อนเดี๋ยวนี้นะแล้วว่า ตั้งแต่ ก็อยู่กรุงเทพแล้วว่า ก็อยู่กรุงเทพแล้วก็เลย เลือดลงแล้วว่าอย่างนี้ เลือดลงแล้วบ่ได้มีมุกมีเอาได้นางเอ้ยมันลงต่างหากแล้วว่า
นี่เราเซาะนะครับ เซาะเสร็จเรียบร้อยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ ตรงนะครับ เซาะเสร็จเรียบร้อย ง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่ เราก็ใส่ดูเลยนะ เพราะว่าเราวัดขนาด วัดขนาดมันพอดีเลยนะ ตรงนี้ยังจะบากนะครับ เราจะไป บากตรงนี้เข้านะบากตรงนี้มาเพื่อให้มันเลื่อนมาให้เลื่อนมาด้านหลังนะ เพื่อให้มันเลื่อนมาด้านหลังนะครับ เรียบร้อยครับวิธีง่ายๆก็คือนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ วัดขนาดนะครับ วัดขนาดร่องนะก็คือเซาะ แบบฝังรางใส่เป็นแบบฝังรางไปเลยนะ ปึ๊บนะ ยกยิงครับสำหรับยกยิงวิธีเซาะร่องรางนะ วิธีเซาะร่องรางง่ายๆนะ ใช้ trimmer ตัวเดียวนะครับ ใช้แค่ trimmer นี่แหละตัวเดียวนะเซาะสวยนะครับ มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าลูกค้า ชำนาญหรือไม่ชำนาญนะ สำหรับผมนะครับ เพราะว่าผมทำทุกวันนะนี่เห็นไหมครับร่องด้านข้างนะนี่ มันจะนะครับจะไม่มีรอยเราเตอร์ จะไม่มีรอย trimmer กินนะครับ จะไม่มีรอย trimmer ทั้งสองฝั่งนะเพราะว่าผมเซาะทุกวันนะครับ ก็คือความชำนาญนะครับก็คือสำหรับมือใหม่นะครับ ที่สำหรับมือใหม่ที่ อยากจะทำนะครับอยากจะทำไอ้หน้าไม้ยิงปลานี่ครับ อยากจะทำหน้าไม้ยิงปลานี่ก็คือ เซาะร่องไม่ต้องจำเป็นที่จะใช้เป็นเราเตอร์ตัวใหญ่นะครับ แค่ trimmer นี่ครับ trimmer ตัวเล็กนะครับผมใช้เป็น Makita นะครับ MT นะครับตัวนี้นะ ดอกตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณไอ้ดอกเป็นแบบนี้นะดอกเหลี่ยม ให้ดูนะดอกสี่เหลี่ยมนะ ดอกสี่เหลี่ยมเนี่ยไอ้ดอกตรงเนี่ยขนาดประมาณ19มิลเซาะ2ทีนะครับเพราะ ว่าขนาดตัวนี้มัน3มิลไอ้3เซนรางตัวนี้3เซนนะเพราะว่ามันดอก19ก็เซาะลงไปรอบแรกนะครับเราจะเอาลึกเท่าไหร่นะ เราจะเอาลึกประมาณเซนครึ่งก็เซาะลงไปเซนครึ่งนะครับรอบแรก แล้วก็รอบ2นะครับแล้วที่เราขีดนะครับก็ลงไปเซนครึ่ง นะครับก็แบบนี้นะครับ ยกยิงสำหรับยกยิงครับตัวนี้เดี๋ยว จะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะวิธีเซาะร่องไกนะครับเซาะร่องไกร่องปีกนะครับเดี๋ยวจะมาสอนอีกทีนึงนะครับ ผมฝากกดติดตามด้วยนะครับช่อง YouTube นะครับ ช่างเสนะครับอิสรภาพนะครับคนทำมาหากินนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับนี่ครับวิธีเซาะร่องง่ายๆนะครับไม่เข้าใจก็ พิมพ์ ข้อความใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปตอบนะครับถ้าท่านใด ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับผม ต้องสวัสดีครับ